สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรสลิดเป็ดนะครับผมวันนี้เรามารอดู รอชมค้างคาวออกจากถ้ำกันนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่เขาฉกรรจ์นะครับผม นี่ มารอดูค้างคาวออกจากถ้ำกันนะครับผม บรรยากาศดีมากครับ
มันยังไม่ออกมาลูก
ตอนนี้เวลา อยู่ที่ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับผม ไม่รู้ว่าจะออกกี่โมงนะครับผมน่าจะประมาณหกโมง ครึ่งทุ่มหนึ่งเนี่ย น่าจะประมาณนี้ รอดูกันก่อน
สวยมากเลย
ตอนนี้ก็เวลา หกโมงแล้วนะครับผม ผมถามคนพี่ๆที่เขาอยู่ละแวกนี้นะครับผมเขาบอกว่าหกโมงนิดๆก็จะเริ่มออกแล้ว
นั่นนั่นนั่น มันออกแล้วเดี๋ยวมันก็ออกแล้ว เห็นปากถ้ำไหมเห็นไหมน่ะเห็นปากถ้ำสามสี่รูไหม
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวมันจะบินออก
เขาบอกว่าจะออกตามปากถ้ำนะครับผม นี่ เขาบอกอีกสักครู่นะจะออกนะครับผมหกโมงกว่าๆหกโมงนิด
อิ่มเหรอ เลยปะ
ๆโอเคมาลองดูกันครับผมว่าจะออกสวยขนาดไหนครับ
อะไรนะอะไรนะ
ถาม พี่คนแถวนี้นะครับผมเขาบอกว่า อีกแป๊บหนึ่งก็ออกแล้ว ตอนนี้ก็เวลา หกโมงยี่สิบ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับผมเขาบอกว่าจะออก จุดนี้เลยรูนี้เลย มารอดูกันครับผม เพราะว่าตอนนั้นผมมา สองสามปีที่แล้วนะครับผมแต่ถ่ายฟังวูดเฮาส์เขาฉกรรจ์นะครับผม ก็จะอยู่ไกลหน่อยวันนี้มาใกล้ๆเลย มารอดูใกล้ๆเลย ซึ่งจะออกเป็นฝูงใหญ่เลยนะครับผม โอเคครับผม รออีกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว มันจะออกไปหากินกันครับผม โอเครออีกแป๊บ ซึ่งจุดที่เราอยู่นี้ก็เป็นด้านหลังนะครับผมเป็นด้านหลังของ เขาฉกรรจ์นะครับผม ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นด้านหน้านะครับผมก็จะเป็น วัดถ้ำวัดถ้ำเขาฉกรรจ์นะครับผมก็จะให้อาหารลิงอะไรก็อยู่ด้านหน้านะครับผม เป็นวัดถ้ำเขาฉกรรจ์นะครับผม เราก็จะมีบันไดขึ้นมา ขึ้นมาบนเขาฉกรรจ์นะครับผมมีพระพุทธรูปนะครับผมมองลงมาก็จะเป็น ช่องเขาตรงนี้นะครับผม เขาเรียกว่าช่องเขาทะลุนะครับผมเขาฉกรรจ์นะครับผม เป็นเหมือนเขาสามมิติอะที่ขึ้นมาบนเขาแล้วก็มองทะลุมองมาฝั่งนี้นะครับผม เป็นช่องเขาทะลุตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่เป็นช่องเขาตรงนี้ แต่ตอนนี้เรามารอ ดูค้างคาวกันนะผมเขาบอกว่าค้างคาวก็จะออกตามรู ซอกถ้ำนะครับผม ตอนนี้ก็หกโมง ยี่สิบแล้วนะผมเขาบอกว่าอีกนิดหนึ่งก็ออกนะ ผมถามคนแถว ที่เขาทำก่อสร้างอยู่แถวนี้นะผมพี่ๆเขาบอกออกครับผม รออีกแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม เริ่มออกแล้วครับผม
ไม่ได้ออกฝั่งนี้ออกฝั่งนู้นรอบเนี้ย
รอบนี้ออกฝั่งนี้ นี่ ไม้เอาให้ลูกเถอะ
ถ่ายได้ปะ
ไม่ค่อยเห็น
ก็บอกแล้วมันไม่ค่อยเห็น
เออเอาให้ลูกไป เห็นอยู่ครับผม ออกแล้วครับผม เป็นสายเลย
นี่
แต่ฝั่งนี้ไม่ได้ออกนะผม นู่นออกจง ตรงโคนอ่ะ ตรง
นู่น
ฝูง โอ้โห เป็นสายเลย
ขึ้นเป็นสายนู่นทางนู้นนู่นออกข้างหน้าอีกฝั่งหนึ่งเรามารออีกฝั่งหนึ่ง
เออ แต่ถ่ายไม่เห็นหรอก
นู่นมันเพิ่งออกนู่นนู่นนู่นขึ้นมาเป็นคลื่นเลยบนเขาอ่ะ ผิดแล้วรอบนี้
ผิด ผิดพลาดแล้ว
ผิดฝั่งผิดฝั่ง
ออก ออก
โหขึ้นเป็นคลื่นเลยอ่ะ
โอ้โห
นอกจากขับกลับไปที่เดิม
ออกแล้วครับผม ออกเป็นคลื่นเลย แต่มองไม่ค่อยเห็นนะผม รอบนี้ออกดึกมาก ออกเป็น คลื่น เป็นสายไปเลยนะผม พลาดครับผม ไม่ได้ออกมาฝั่งนี้ จะต้องอ้อมขับรถอ้อมไปอีก รอบนี้คือว่าพลาดนะผม ค่อยมารอบใหม่นะผม รู้สึกว่าออกดึกเกินไปนะผม มองถ่ายไม่เห็น โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่ นี่ถ่ายมองไม่เห็นเลยนี่ ออกเป็นคลื่นเลยนะผม ออกเยอะมาก โอ้โห เป็นเหมือนกับคลื่นกราฟเลย ไปเรื่อยๆ สายตามองเห็นอยู่ครับผม แต่ถ่ายในกล้องเนี่ยมองไม่เห็นเลย โอเคครับผม คอยเจอกันใหม่ อี พี หน้านะผม สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ถือว่าพลาดนะครับผม ออกดึกเกินไป มองไม่เห็นนะครับผม ถ่ายไม่เห็น โอเคครับผม สวัสดีครับ